อ่ะ กินกินกิน พริกไทยขาวบ่มีใส่พริกไทยดำเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกับสองฮักได้อีสานบ้านเฮาเหมือนแต่เราจะมากินปลาต้มสุก
<laughs> หนึ่งปลาครับ
หนึ่งปลานี่
หนึ่งปลานิ่นแซ่บๆพี่น้องโตยิ่งใหญ่เลยโอ้โหโตยิ่งใหญ่ครับผมมากับ ตำแจ่วแม่ครัวเพิ่นครับผมมาแซ่บๆผัก หนึ่งผักกับกะลายพี่น้องพูดนะ นี่ บ่ได้เข้ากล้องน้ำเลยผัก มาพี่น้องมา ลวกผักหลายอย่างครับมาแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องครับมาเอาจัดการเลยเนาะ มาครับกินน้ำกันแซ่บๆครับพี่น้องมาแม่ครัวกันอยู่นี่แหละครับผมมากินน้ำกันเลย เอาพ่อต้นสิเอาปลาให้อ่ะ มันคือหอมแต่ไหม
โอ้
มาเด้อครับเด้อโอ้โหปลา อ่ะ กินกินกิน
งูงู
แซ่บแซ่บแซ่บ ต่วยต่วย ต่วยพี่น้อง
เฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดทะเลบ่
มัน ได้เขาด้วยครับข้าวเหนียว เอาดูอ่ะ เป็นเขาน้ำ
ผู้ลังคน
แต่ละคน
เจียวกับแซ่บปะอ่ะ
เอา
ยืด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  กินน้ำกันแล้วครับผมไม่ค่อยมันก็กินน้ำเพิ่นบ่อยากเข้ากล่องเพิ่นว่า
แม่น้องไม่อายมาแต่ไหนไปย้อนคลิปย้อนหลังโหลดใน YouTube เดี๋ยวเสียหายลิงก์ว่างตรงนี้ และลืม กด Subscribe ตรงนี้นะ
แซ่บ เจ้านี่
กดกระดิ่ง Subscribe ตรงนี้
ก็ย่างไฟหอมๆพี่น้อง
ตำเจ้าบ่มา เอาไหมป้อน
แบบเอาไหม บ่งชิมบ่ด้วยมียังบ่ด้วยเนาะ เจ้าก็แซ่บ มันไม่ก็กินได้นี่นี่ผักลวกนี่ลูก กะหล่ำลวก
โอ้ยหยิบเห็ดไปให้ลูกหน่อย
มะเขือ เอาข้าวอีกบ่ จำเขาใส่ลูกมันไม่กับมาเขาอ่ะ โอ้ย ฟาดหน้ากัน
อ่ะน้องไม่บอกเอา
แบ่งครึ่งบ่ เอาบ่ อยู่เลย
หนังมันกินบ่ได้บ่
กินได้
มัน
แจ่วมันคือแซ่บเลยเนาะ
น้อง
อ่ะ
น้องใหม่
หยิบเอาเลยลูก แจ่วนี่ก็คุยเอาครับมันจังแซ่บ
ปลาสด ปลาสดเด้อพี่น้องแกเป็นคนปลาอีก
เอาบ่กินข้าวเหนียวบ่
กินอยู่ อยากกินบ่
พอ กินไรกับบ่ดีข้าวเหนียว
เออกินข้าวเยอะ
กินข้าวเหนียวเยอะกับบ่ดีเด้อพี่น้อง เพราะว่า
น้ำ
มันสินอนหลับแบบว่านอนหลับก็ตื่นเลย
มันสั่งว่า
ก็อีหลี กินแม่น้องไม่เคยกินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวถุงนึงแล้วก็อยากนอน แห้ง นอน
กินปลาเลย
กินคำใหญ่ๆไหม
แซ่บพี่น้องเลย
แม่นอยู่
ซื้อมาหนึ่งเองปลาสดๆเลยแหละ
เฮาไปบอกเจ้าของร้านว่าเอาปลาสดมาแล้วก็เฮากลับมาหนึ่งอุ่นเอง
หนึ่งปลานิล
ใช่เลยแล้วเนี่ย
เครื่องกับไส้นี่แหละเนาะ ใส่หอดพริกไทยดำ พริกไทยขาวบ่มีใส่พริกไทยดำนะ
ไปมากกู
โอ้ทำเจ้าพี่น้อง
โอ้เออเออ ลูกตาย ยุ่ง
เอายัง
บ่
น้องไม่หิว
เทเอาเถอะลูก
เทเอาเถอะ เทเลย
ถ้าเราไม่กิน
แซ่บแซ่บ เกลือกับแซ่บ
ปลานี่ยังอุ่นๆสดๆร้อนๆกินช้อนกลางได้พี่น้อง บ่แม่นมือกลาง
กั้ง แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
อุ้ย มะเขือมีสาม
แต่ต้องนัวกว่านี้เนาะ
สามอันสาม สามอัน นี่มะเขือมีสามอันดีแห้งสามอัน นี่คือดีแห้งแล้วพี่น้องสามอัน
เอาลูกกินกิน เขาพ่อหรือว่าเขา
น้องแม่บ่ค่อยหิว
แซ่บแซ่บ
แซ่บแห้งพี่น้อง
สวยสวยยิบยิบเดี๋ยวกลางเอาให้ กินให้หมดเลยเด้อ เอาไว้บ่ได้เข้า
แจ่วนี่คิ้วเนาะ ออกคิ้วๆ แจ่วนี่ออกไม่ว่าฮักเรื่องสารใส่พริกไทยดำ
นั่นใส่พริกไทยดำพริกไทยขาวบ่มี แซ่บพี่น้อง กินหลายๆคนยังแซ่บ
มันสิเบิด โอ้ โอ้ เสียงหยัง
ส้ม
อ๋อ
โอ้ย หอนแล้วพี่น้อง
มีซอสอีหยังมาจิ้มให้น้องมันนะ
ได้ครับอ่ะ
ซอส เอาไปซอสกิ่งซอสกิ่ง อันนี้มันจืด
ปลามันจืด
แม่นจืดมันปลา น้ำมันปลาทูน่า
ไว้ให้นั้น
เอาไปอัน
ทูน่าทูน่ากินนี่
บ่ เออนั่นย้อนนิดนึงสามหยด
ไหลลงหมด <laughs>
ทูน่าทูน่าน่า ปลาสลิดมาแล้ว
อ่ะ
ส่วนนี้ก็อิ่ม
อ่ะ
หอมปากหอมคอ
เอาไปกินได้ลูก เอาพี่น้องกินในเบื้องซ้ำนี่ซะก่อนเนาะ
ค่ะ น้องไม่เปิดคลิป
เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่แล้วพี่น้องเนาะกินเล็กๆน้อยๆครับผม
จ้ะ
เดี๋ยวจังสิมาลุยกันใหม่ทีหลังอ่ะ
แต่คลิปนี้
นะครับ วิธีการเฮ็ดการทำนี่บรรยากาศกันมันอยู่ต้นคลิป
แต่คลิปนี้น้อง วันใหม่นี่ สิบ่ค่อยเว้าแต่น้องใหม่กับตื่นเต้นกับพี่น้องเด้ตกเป็นตกตกอกใจ
ขอบคุณหลายๆครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ